พี่เฟย์พี่ป้าน ผมอยากชวนมาทำขนมศิลาอ่อน ขนมอร่อยมากเลย แล้วมาเล่นของเล่นกันนะครับ มีปืนเครื่องบิน รถโบราณด้วย อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เล่นได้ จังหวัดเชียงราย พี่ๆรีบมานะครับ ผมจะรอครับ
ตึงๆเลยเชือกไว้ เจ็บเท้า
เล่นไหมเล่นไหม แข่งกันว่าใครจะไปไกลกว่าหนึ่งสองสามจิ้ว
นี่ไง
โยนอย่าอย่าอย่าดึงดึงอย่างนี้แล้วมันเป็นไร
โยนโยนจับโอ้ยพอๆกันเลยอะ ทำอะไรกันเร็วมากเลยอะ
โอ้
อ้าว
มันบินไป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  แล้วอันนี้มันเล่นยังไงอะ
แพ้
เดินกะลาเป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับ แล้วก็เจ็บเท้านิดหน่อยนะคะ
แต่ว่าเป็นการนวดเท้าไปในตัวเนาะ
ใช่ค่ะน้องปัน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะรายการขนมไทยอะไรเอ่ยขอเริ่มต้นด้วยความสนุกสนานมาพร้อมกับ ของเล่นพื้นบ้านโบราณที่บ้านป่าแดดจังหวัดเชียงรายค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่เฟยอย่างอันนี้ก็เป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่
เฮ้ยน้องปั้น
ของเล่นน้องเขาหักอะค่ะพี่เฟย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองซ่อม
ทำไงดีอะ ไม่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 ข้างนี้ไง
นี่ นี่ปะ
เออ
ได้แล้ว
ไง
ง่ายจัง น้องปันระวัง
มันหักน้องเขาจะโกรธหนูไหมคะเนี่ย
ไม่หรอกลองลองถามน้อง
เชนคะมานี่หน่อย
เออ
เดี๋ยวนะเบาๆนะคือว่า อันนี้เนี่ย พี่ทำหลุดไปนิดนึงแล้วก็คือต้องซ่อมยังไงอะครับรู้ไหมว่าต้องซ่อมยังไง
ซ่อมไม่ได้แล้วครับ ต้องให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยซ่อมให้ครับ
เออมันนี่นิดนึงค่ะคือว่าตรงนี้พังอะค่ะต้องซ่อมยังไงอะคะ
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเขาซ่อมค่ะ พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเหรอคะ
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยนี่ ทำไมชื่อเหมือนกันเลยอะคะ
เอ่อคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเรียกกันค่ะ
อ๋อทำให้พี่เฟย์นึกถึงเพลงนี้เพลงอุ้ยคำ
อ๋อ อุ้ยคำก็มีคำว่าอุ้ยเนาะ
ใช่รู้จักเปล่า
แล้ว ไม่รู้จัก
ก็มันร้องว่าอุ้ยคำคนแก่
เต็งเต็งเต็ง
ท่าทางใจดี
เต็งเต็งเต็ง
ลูกผัวบ่มีอยู่ตัวคนเดียว
พี่เบย์คะ
ฮะ
ขำก็ขำเลยนะคะแต่ว่า พังแล้วอ่ะ
ก็นี่ไงร้องเพลงเผื่อมันจะซ่อมได้เอาไม่ใช่
ไม่ได้แล้วค่ะงั้นช่วยพาไปหาป้าอุ้ยแม่อุ้ยได้ไหมคะ
ได้ครับ
งั้น
อ่าได้เดี๋ยวพี่เฟยเอากะลาไปด้วย โอ้ยคำคนแก่
ไปด้วยกันไหม
ท่าทางใจดี
พ่ออุ้ยแม่อุ้ยครับมีของเล่นในซ่อมครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
เจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่ต้องทักทายเป็นภาษาเหนือนะคะก็สวัสดีเจ้
มาเลย
สวัสดีเจ้า
า
ดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ดีเจ้า มาเมืองเหนือต้องโอคำเหนือเนาะ
<laughs> แล้วอันนี้หนูทำหักอะค่ะ
ซ้อมคนเดียวใส่คนเดียว
ซ่อมคนเดียวใส่คนเดียวทำเอง
แต่คนเดียว
เออ
หมดเลยค่ะ
ซ่อม
มาเลย
ติด
อ๋อมือที่หนึ่ง
เออนะให้มันกระโดด
อ๋อไมคอปเตอร์ไม้ไผ่
เจ็บ
อืม
นะขอบคุณค่ะ
ได้แล้ว โอ้โหย
นี่ไง
ก็อุ้ยสมัย อุ้ยเป็นเด็กๆก็อุ้ยก็เคยเล่นเนี่ยเนี่ย
หืมอย่างเงี้ยเหรอคะ
เล่นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยก็สอน อุ้ยก็ต้องจำเอาไว้เล่นแล้วสนุกไหมเนี่ย
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ
เออนั่นแหละ
แล้วก็ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วยเนาะ
เออ
ใช่ค่ะ
ม่วนก็นี่เป็นว่าสนุกนะเนาะ
ใช่ค่ะสนุก
<laughs> ม่วนแต่แต่
อย่างนี้นี่แสดงว่าเออคุณตากับคุณยายนี่ก็มีความสุขใช่ไหมคะที่ทำของเล่นให้พวกเราแล้วก็เด็กรุ่นรุ่นหลังๆเนี่ยให้พวกเราได้เล่นกัน
สนุกดีกับลูกถ้าว่าเวลาตอนที่ทำแรกๆนี่ละอ่อนมาเยอะเนาะละอ่อนมาลุมเล่นมันบ่เคยหันของเก่าอย่างเงี้ยอย่างอุ้ยขอทำเนี่ยนะ
ทำอย่างนี้ต้องคิดนะ
ของบ่เคยหันที่นี่อุ้ยขอทำมา
ไม่คิดอย่างนั้น
ปีแรกนี่ละอ่อนอย่างนักเรียนอย่างเงี้ยต้องมามั่วสุมกับของเล่นเนี้ยที่เป็นจานบินเป็นเนี่ยทหารบินอย่างเนี้ยเป็นบอกเป็นบอกไม้ไผ่ที่เอามากำมูลกันเนี่ยจักดึงจักดึงเนี่ยเปิดค้นค้นขึ้นมาได้อย่างไรเพราะว่ามันภูมิปัญญาของคนเรานะ
ลุงบ้านก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากเลยอะค่ะคือ
เออนั่นน่ะ
หมุนไปเนี่ยคือยังพอรู้ว่าอันนี้มันเอาไปหมุนหมุนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม มันเขามีเครื่องอย่างชักอย่างไรตัวเนี่ย
ทำไม
มันก็หมุนได้กะ ผูกไว้นี่ไว้อะ
แล้วทำยังไงให้มันหมุนกลับอะคะ
นะ เวลามันหมุนก็มันก็เสียงอันนี้อันนี้มันก็ขืนเข้าไร้นี่หำเนี่ย
อ๋อมันหมุนหมุนหมุนรอบตัวมัน
เออ มันหมุนรอบตัวมันเนาะทีนี้เล่นวันค่ำคม มาสุดมาซ้อย
ดูสิมันหมุนกลับได้
แปลก หน้าแปลกตัวนี้
ใช่ค่ะคือแปลกตรงที่มันหมุนกลับได้
แปลก อ๋อ
ของเล่นพื้นบ้านนี่ไม่แพงไม่ต้องซื้อแถมยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะ
ใช่คือทุกอย่างเนี่ยหาได้จากสิ่งรอบตัว
ใช่แล้วก็เวลาเล่นก็ เป็นการออกกำลังกายไปในตัว
ใช่ค่ะอย่างนี้ออกกำลังกายแขนนี่อย่างนี้นวดนวด
อันนี้ก็ออกกำลังกายเนี่ย
กะใช่กล้ามเนื้อ
ออกกล้าม
นวดนิ้ว
มือ
มือ
เจ้าละออนอู้กันมาแอลก็เมินแล้วเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยว
นิ้วเป็นมือเป็นกระดานกับมือ
ค่ะ
ยายไปเอาขนมเอาน้ำมาให้เนาะเจ้าเนาะ
ขอบคุณนะคะแม่อุ้ยกับป้าอุ้ยเนี่ยใจดีแล้วก็น่าฮักที่สุดเลยละค่ะ
พออุ้ยอันเล่นของเล่นนี่ก่อนแยกของเล่นก่อนเนาะ
นี่ของเล่นก็มีให้เราเล่นของกินขนมอาหารก็ยังมีให้เราอีกแหมวันนี้นี่อิ่มแน่ๆเลยค่ะ
สนุกแต๊ะเนาะ
ทำปลาบอลูก
ม่วน ม่วนหลายๆม่วนแต่แต่
ม่วน ม่วนแต๊ะ
นี่ไงขนมศิลาอ่อนที่ผมพูดกับพี่ๆเอาไว้
โอ้คล้ายๆกับขนมเปียกปูนเลยนะคะ
ใช่ค่ะขนมเปียกปูนแต่ว่าข้างหน้ามันจะเป็นมะพร้าว
ก็ลองชิมดูแล้วเจ้า
ได้ค่ะ
ได้เจ้า
เจ้า
ได้เจ้า
เดี๋ยวถ้าลำเดี๋ยวยายจะทำให้ดูแถมเนาะ
ล้ำขนาดอะ
เจ้า
ลำอะไรนะคะ
ล้ำขนาดล้ำขนาด
ล้ำขนาด
คืออะไร
อร่อย
ลำลำ
มากๆ
แล้วน้องเน็กนี่เคยกินขนมศิลาอ่อนบ่อยไหมคะ
เคยกินเวลามีงานวัดครับ
อืม
เวลามีงาน งานบวชนาคงานขึ้นบ้านใหม่
อื
เปิ้นฮอดงานปอยเอ็นะเจ้าเนาะเปิ้นก็ทำกันอยู่
ม แม่อุ้ยค่ะแล้วขนมศิลาอ่อนเนี่ยค่ะทำยากไหมอะคะ
บ่ยากเจ้ากำเดียวยายจะไปทำให้พอ
ทำทำทำ
ทำเพื่อพอก็เหมือนมาคือมาดู
อ๋อ แล้วอย่างนี้พวกเรา
เจ้า
วันนี้
ช่วยคุณยายทำได้ไหมคะ
บ้านบ้านเรานี่สอนทำ
เจ้าเดี๋ยวยายจะสอนให้ทำแล้วยายจะบอกให้เนาะ
แล้วน้องเส้นกับน้องแซนพร้อมที่จะทำขนมกันหรือยังคะพร้อมแล้วครับแล้วน้องเน็กนี่จะไปกับพี่เฟย์แล้วแล้วก็พี่ปั้นไปไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ไปครับโอ้โห
ไป
วันนี้เนี่ยเราก็ได้รู้จักของเล่นเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ของเล่นของหนูปั้นก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมอีกด้วยนะคะขอบคุณป้าอุ้ยแล้วก็แม่อุ้ยมากๆเลยนะคะที่ได้มาซ่อมของเล่นให้หนูแล้วก็ได้มาทำให้พวกเราได้รู้จักของเล่นโบราณพื้นบ้านต่างๆนานาเลยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
อ่าถือไหวไหม
อ๋อวางไว้ครับไว้วางไว้ตรงกลางเนอะ เอามามาทางนี้ครับ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมกันเนาะ
ค่ะ
อ่ะอย่างแรกเลยค่ะ
ถั่วเขียวแกะเปลือก
ถั่ว ถั่วเขียวแกะเปลือกกลายเป็นถั่วสีเหลือง
แกะเปลือก
เจ้า
แล้วก็อันนี้น้ำตาลน้ำตาลทรายนะคะ
<laughs> น้ำตาล
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า
บะเป้าขูด
มะป้าขูด
มะพร้าวขูด
เกลือป่น
เกลือ
เกลือ
แป้งมันสำปะหลัง
แล้วถ้าใช้แป้งอย่างอื่นด้วยจะได้ไหมครับ หรือว่าต้องเป็นแต่สองแป้งนี้อย่างเดียว
อ๋อสมัยก่อนนี้เป็นใจเฉพาะแป้งข้าวเจ้าแต่ทีนี้ถ้าเฉพาะแป้งข้าวเจ้านี่เนื้อมันจะบางไข่งามเขาก็เลยเอาแป้งมันผสมเหี่ยน้อย
เราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะ
ค่ะ
แบ่งเป็นสองกลุ่ม
ฝั่งนี้ทำอะไรดีคะคุณยาย
ฝั่งนี้ต่ำใบเตย น้องทางนี้ คั่นกะทินะครับ คั่นกะทิก่อน
ได้ ไหนคนหนึ่งช่วยช่วยจับผ้าหน่อย
เออนะ
อ่าผ้าจะได้ไม่เลอะเนาะ
นอกจากนั้นเราทำเป็นสีอื่นได้อีกไหมครับ
ได้ครับแล้วถ้าสมมุติว่าเขาแบบแบบทำเป็นสีเขียวเขาทำเป็นสีม่วงหรือ
สีม่วงสี
สีม่วง
สีม่วงสีดอกอัญชันได้ดอกอัญชันก็ได้ครับ
อัญชัน
อ่างั้นเดี๋ยว
เทน้ำเยอะแค่ไหนครับ
เจ้าเทเลยครับ
หมดเลยเหรอครับ
ครับ อ๋อพับ พับผ้าเข้าหากัน
ช่วยกันหน่อยเร็ว อึ๊บอ่ะถือไว้
เอาบิดบิดให้ก่อนครับบิดผ้าบิดผ้าให้มัน
บิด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 หมุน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 
วางกับปื้น เออพอเราวางวางแล้วก็นวดครับ นวดมาเป้าเอาถือไว้คน เออนะ อ๋อได้เอาเอาแต่เฉพาะนี่เนาะ
เอาไว้ข้างบนแล้วบิดบิดลงมาไม่ไม่งั้นพอปล่อยมันก็ดึงกลับเข้ามาอีกอะ
หมุนอย่างข้างกับหมุน
บีบบีบบีบที่น้ำฮะเนี่ยบีบที่ใน
บีบบีบอีกบีบอีก
เออ เออนั่น
อือ หมุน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 ไปเรื่อยๆเลยเน็กหมุนให้มันเล็กลงอะ
นั่นน่ะหมุนหมุนหมุนบีบเลย เออนั่นน่ะ
บีบ อือ อย่างนี้ต้องเติมน้ำอีกไหมอะ
อ๋อพอก่อนเอาเอาเอาเทใส่ถ้วยตวงแล้วก็ทำคนละสี่ถ้วยครึ่ง
อ่ะเดี๋ยวหนูเท
โอ้
เทใบเตยลงมาเลยครับ
นี่ มันกระเด็น
อ่ะเทเลยเอาใบเตยมาด้วยเอาใบเตยมาด้วยเอาใบเตยมาด้วย
ทำไมไม่เอาน้ำใบเตยตรงที่ทำแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไม่ได้กินฝีมือตัวเองนะ อ่ะ
โอ้เขียวเลย
เขียวไหม
เอาเอาทีนี้ตวงแป้งต่อตวงถ้วยครึ่ง
ใส่อะไรบ้างคะแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าใส่เท่าไหร่คะ
อ๋อ แป้งเฉพาะเฉพาะเฉพาะแป้งข้าวเจ้าค่ะ
แป้งข้าวเจ้าถ้วยครึ่ง
ค่ะแล้ว
แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะกับถ้วยครึ่ง
ค่ะแล้วก็ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือเท่าไหร่คะ
สองช้อนชา
แล้วน้ำตาลล่ะคะ
ข้างละถ้วย
ถ้วย
ถ้วยหนึ่ง
ค่ะ
อ่านี่ค่ะตวงเลยนี่อ้าว
งานนี้สบายนี่
งั้นเดี๋ยวตวงอย่างอื่นได้
เจ้านี่ตวงน้ำตาลไป
อ่ะ
อ๋อ
ก่อนละ
ใส่ได้เหรอ นี่
ปาดก่อนปาดก่อน
ได้ไหมนี่อย่างนี้
เราจะใส่ไปพูนๆก่อนใส่ให้มันเต็มๆให้มันล้นออกมา
เออแล้วเราก็เทเลย
ไป
นี่
ให้เหมือนให้
หมุนไปหมุน
เทเลยครับ
เหมือน ให้เหมือนอะไรนะใช้ตรงไหนล่ะครับ อีลมพัดแรง
ตรงนี้
นี่ไง
เฮ้ย
สองช้อนชา
เนี่ยอ้า
เกลือสองช้อนชา อ่าได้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 อยู่
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาข้างนี้ใส่
แดงเด็ก
เอาข้างนี้ใส่น้ำตาลทรายต่อ
ใส่น้ำตาลทรายนะคะ
อันนี้
ต่อ
เท่าไหร่
อ่ะ
สองช้อนชาอยู่ไหน
นี่ใช่ไหม
เท่านี้พอ
ต้องปาดด้วยนะใช้พายเล็กๆปาด
เลย
อืม
เทเลยเทเลยเทตรงอ้าวเทตรง
ไว้ตรงไหน
อ๋อ
อ๋อผสมกันเลยเหรอ
นี่แป้งมันสำปะหลังหนึ่งช้อนโต๊ะ
พอแล้ว
เหมือนโลกพระจันทร์เลย
มาก
ถือไว้
เนี่ยเหรอเกลือ
ใช่เกลือ
เอาน้ำใบเตยมาแบ่งกันคนละครึ่งถ้วย
พอแล้วอ่ะเทไหม
ทำแป้งให้มันเรียบๆ
เทหมดเลยครับ
น้ำตาลระบี
เวลาแบ่งกะทิคนก่อนเจ้าเดี๋ยวมันจะค่อนไปข้างใดข้างหนึ่งเนาะเจ้า
ร้อนก้น แล้วก็ใส่ไปในนี้เลยใช่ไหมคะ
เจ้า
หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
น่ากินไหมเห็นแค่นี้ก็อยากกินแล้ว
เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว แล้วแบบนี้นี่เอาไปกวนได้เลยเหรอคะ
เจ้าถ้าสมมติว่าเอาลงส่วนผสมลงไปหมดเอาคนให้มันได้เนื้อเดียวกันแล้วก็เอาไปกวนได้
โอ้ยงั้นกลุ่มน้องปั้นขอไปกวนก่อนได้ไหมคะ
ดูฝั่งที่ปั้นกวนก่อนเราไปดูไหมอยากดูไหม
ยก ยกกว่ามันความ
เก็บมือนั่งดีๆเก็บมือ
แล้วแบบนี้ต้องใส่กระทะไหมคะ
เจ้าเอากระทะใส่น่องน่องเอากระทะตั้งบนข้างบนเนี่ยเจ้า
เทเลย
ช่วยกันไหม
ระวังระวังนะระวังหกนะ
เวลาเทแล้วคนคือแป้งลงหมดนะน้องเนอ
ไหนข้างล่างมีอะไรไหมไหนมาใช้ใช้พาย
เออนะคนเลยครับคนเลย เวลาเวลาคนเดี๋ยวยายจะสอนเนาะ คนตรงกลางเวลาเราต้องทำแห้งต้องก้อยๆคนแบบนี้ถ้าคนเร็วๆแบบนี้ครับอ่าเอาคนเลยครับ เอาทั้งสองมือเหมือนกับยายก็ได้กดกดมาตั้งนี้หันน้อยตรงตรงกลางเออนั่นนะ
ต้องมีท่า
เดี๋ยวสักพักนึงก็จะเป็นก้อนๆลอยๆมาทีละชิ้นละชิ้นละชิ้น
เจ้า
ร้อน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 
เวลาเราคนไปแล้วเราอยากรู้ว่ามันสุกหรือยังนี่เราจะอ่าลองตักแป้งดูเวลามันเนืดแบบเนี้ยมันก็ใกล้จะสุกแล้วเจ้าเราก็คนต่อไป คนต่อไปแถมกำ กดมือเข้าไปแห้งๆหน่อยเนาะ แถมสักกำก็ได้แล้วครับเอาคนคนต่อเลย เดี๋ยวเกือบเกือบดีละ อ๋อพอแล้วเจ้าพอแล้ว เอาแล้วเนาะ
อ้าวถาด
เออนะเทเลยครับเทเลยเคลียร์ลง เออนั่นแหละ เอาเขย่าถาด
เขย่าเขย่า
เออนั่นแหละ
ให้มันเต็ม
กลุ่มของเฟนี่ใช้กระทะใบใหม่ดีไหมคะ
เจ้าเอาใบใหม่เจ้า
โอเค
ถ้าจะห้อนลำไป กวนไปเลย
มันไปทางเดียวกันนะ
เออนั่น เวลาจับจับให้มันเต็มเต็มมือนะครับ คนแรงๆนะครับ เออนั่นน่ะเอาสองมือเลยครับ
ได้ไหม ได้ไหมอ่ะอ่ะ ช่วยจับโอ้โอ้โอ้ ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวโอเคโอเค
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ใจได้แล้วค่ะโอเคโอเค
นี่ค่ะขนมของพวกเรา น่ากินอย่างนี้ต้องพบ
ป้านอย่าเพิ่งกินค่ะอย่าเพิ่ง เดี๋ยวพี่แม่จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราชิมพร้อมกันเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาเตาขึ้น
อะไร เร็วๆสิงั้นหนูก็อดชิมอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะน้องๆค่ะหุยหุยหุย
เราชิมกันเลยนะ
ไม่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  ช่วย
น้อง
พี่เฟนหนู
ช่วยหน่อยค่ะ
ช่วยช่วยน้องช่วย
ชิมนะ
ช่วยหน่อยเราเราเราช่วยพี่ไปก่อนเลย
ช่วย
เอาเร็ว อย่างนี้พอจะสู้ของของฝั่งน้องเน็กได้ไหมครับ พอสู้ได้ไหมน้องเน็ก สู้ไม่ได้
ได้แน่นอน
อ๋อ อ่ะเร็วอีกนิดนึง
เออ
คุณยายคะมันขาด อ๋อ ขาดถั่วค่ะ ถั่วเขียว
เจ้ากำเดียวเอาถั่วเขียวมาคั่วนะเจ้า
ถ้างั้นเดี๋ยวเฟยคั่วเลยแล้วกันนะคะอ่ามา
เจ้า เวลาเวลาเวลาจะคั่วนี่เอาเอาล่างน้ำให้กำนะเจ้า
ล้างน้ำ
อันนี้เอามาล้างน้ำทั้งหมดเลยเหรอคะ
เจ้า
อ่างั้นเดี๋ยวช่วยกันล้างน้ำหน่อย เทน้ำให้ด้วย อึ๊บหนักมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเทพอไหมเจ้า
เจ้าเอาใส่หมด
พอไหมเจ้า
ใส่หมดเลย
เลยเจ้าใส่หมด
ใส่หมด
เจ้า
เลย
แล้วเจ้า
เออแล้วก็กรองเอาน้ำออกแล้วก็เอามาคนนะเจ้า
จบ ทำไมถึงต้องล้างน้ำอ่ะ
เจ้าถ้าสมมติบะล่างมันแข็งเจ้าต้องล้างน้ำก่อนแล้วก็มาคั่วเจ้า
ให้มันนิ่มๆ
เจ้าเทเทน้ำออกเลยเจ้าเอาเทเลยเจ้าเทเลย
เจ้าเทเทเจ้าเทเทเทเจ้าไม่ต้องใช้อย่างนี้
เจ้า เอาเอาหมดหมดเอาเอาเอาใส่กระทะเลยเจ้า
เชียง เชียงราย อ่ะ มา
เออนะมาเทใส่กระทะเลย
โห เหลืองมาก
ข้อออกทั้งหมดอ่ะลูก เออนะ เอาคนเลยเจ้าคนเลย
พี่เฟย์ต้องการผู้ช่วยแรงดีสักคนหนึ่งไหมคะ
ต้องการค่ะ น้องเน็กมาเลยคนแรก
อ่ะน้องเน็กมาเลย
อันนี้เราไม่ติดแล้วนะคะ
เจ้า
อ่ะน้องเน็กจับให้พี่เฟย์หน่อย จับจับ
ร้อนเลย
อ่ะ
เอาคนเลยลูกเออนั่น
จับจับตรงๆไหมตรงๆไหม
เอออันนั้น เดี๋ยวนี้มันเปี้ยละ
เดี๋ยวนะ
ขนมศิลาอ่อนเป็นขนมพื้นบ้านทางภาคเหนือนิยมทำในงานบุญใหญ่ต่างๆรวมถึงแจกจ่ายให้กับญาติพี่น้องในสมัยก่อนนะครับขนมศิลาอ่อนจะทำเป็นสีขาวแล้วต่อมาก็ค่อยๆประยุกต์นำน้ำใบเตยมาใส่ผสมเพื่อเพิ่มความหอมและสีสันกลายเป็นสีเขียวอ่อนจึงทำให้มีลักษณะคล้ายกับขนมเปียกปูนใบเตยของทางภาคกลางจะแตกต่างกันก็ตรงที่ส่วนผสมของขนมศิลาอ่อนจะใส่กะทิและโรยด้วยถั่วเขียวซีกร้อเปลือกคั่วส่วนขนมเปียกปูนจะโรยหน้าด้วยมะพร้าวเพื่อเพิ่มความหอมมันทางภาคเหนือจะออกเสียงเรียกขนมศิลาอ่อนว่าข้าวหนมสละอ่อนหรือข้าวหนมสาลาอ่อนบางที่ก็เรียกง่ายๆตามภาชนะที่ใส่ว่าขนมถาดครับ
คุณยายค่ะเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะตอนนี้
พอแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
ก็พอแล้วพอมันเหลืองก็พอแล้ว
ได้ค่ะ มา
ยกลงเทใส่ในถ้วยค่ะ
โอ้ย ถึงขั้นตอนการจัดจานแล้วก็การเทถั่วใส่
ถั่วท่านทานจะกรอบมากๆ อ่ะทุกคนนั่งประจำที่ก่อนเร็ว เดี๋ยวเราจะได้กินขนมแล้วนะ
อ่ะวางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อน
นี่
ขอบคุณค่ะ
เอานี้ไปให้ฝั่งนู้น แล้วก็สามอย่างให้ฝั่งนี้
พี่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราตัดกันเลยดีกว่าเนาะ
ตัดยังไงคะคุณยายให้คุณยายสาธิตการตัดให้พวกเราดู
เจ้า ตัด เวลาตัดตัด
ตัดยาวอย่างนี้เลย
ยาวๆมาเลยเจ้า
นะ
นี่นี่ดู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 นี่
ตัดเลยตัดเลย
อืออืออือน้องนี่
อย่าเอียงนะอย่าเอียงนะ
นี่มันใหญ่
อ่ะ
แล้ว
ลำไปอ่ะนะเอาน้อยน้อยก็ได้
ไม่เป็นไร
ใหญ่ไปเหรอคะ
เออเออ
ทำก่อนเลยเดี๋ยวพี่รอกินเป็นคนแรกทีหลังเอง
อ่าตรงนั้นแหละใช่แล้ว มันเป็นการตัดที่สวยงามมาก
เย้
ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดก่อนไหมเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
หิวแล้วเย้
เอาขึ้นมาก่อนก็ได้ ดีกว่า สวยงาม
ทำไมต้องบอกว่านี่น้องหมาอาด้วย
ใจเย็นใจเย็นตัดเป็นชิ้นๆก่อนก็ได้
เห็นแค่นี้เราอยากกินเลยโรยถั่วเลยดีไหมคะ
ไม่ต้องกิน
อ่ะสองชิ้นสอง
คุณยาย
ไม่ต้องกิน
ชิ้น
ได้เลยค่ะ
กับถั่วก็ได้
มา
ขอชิ้นหนึ่งไม่โรยไม่ชอบช้อน
ไม่ต้อง
อ่า
กินกับถั่วไม่อร่อย
อ่ะ เราไม่โรย
ปั้นค่ะขอช้อนหน่อย
อร่อยมาก
อ๋อ
พี่เบคะขอโรยถั่วด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ส่วนผสมขนมศิลาอ่อน แป้งข้าวเจ้าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง แป้งมันสำปะหลังหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวง เกลือป่นสองช้อนชา กะทิสี่เศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง น้ำใบเตยเศษหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง ถั่วเขียวซีกเราะเปลือก
คุณยายลองชิมฝีมือของ
ค่ะเดี๋ยวไปชิมดู
พวกเราหน่อยนะคะ
โนมาก
เป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
อร่อยดีค่ะ
ทำไม อร่อยนะคะรสชาติ
อร่อยกว่าเมื่อเช้าอีก
แต่เฟยว่าของเมื่อเช้า อร่อยเท่าๆกันนะคะเฟยว่า แต่อันนี้มันจะอุ่นๆเหมือนเพิ่งเสร็จใหม่ๆ
เจ้า อันนี้มันกำลังคนใหม่ มันยังแบบ มันแบบตันกระด้างเตื้อ
งั้นเดี๋ยวคุณยายลองชิมของหนูหน่อยก็ได้ค่ะ
เจ้า
มา
อร่อยไหมคะ
ยังค่ะยัง
ยัง
อร่อยไหมคะ
อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่นี้มันเย็นแล้ว
อืม โอ้โหโอ้โอ้
อันนี้ยังอุ่นๆอยู่ ค่ะ นี่เป็นชิ้นดี แต่อันนี้มันยังเละ อันนี้มันกำลังคนเสร็จใหม่ค่ะ
ลาเล่นค่ะ มาเรามาลองชิมกัน
คนเสร็จใหม่ร้อนๆอุ่นๆอร่อยทันใจกว่าค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ ยอมยอมยอม
ละเล่นอร่อยเท่ากัน
อร่อยเท่ากัน
สูตรเหมือนกันส่วนผสมเท่ากันเหมือนกัน
ส่วนผสมเหมือนทุกอย่าง
ใช่
เป็นไงบ้าง
ผมไม่รู้
อร่อยมากเลย
อร่อยไหม อืม
รู้สึกมันแบบ หวานหวาน
มันแบบอะไร หวานหวาน
หวานแล้วมันไหมครับ
นะ รู้ไหมว่ามันเพราะอะไร
เพราะว่าเราใส่เกลือไป
เค็มๆเพราะเกลือนะคะและแล้วนะคะเราก็ทำขนมศิลาอ่อนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณแม่อุ้ยมากๆเลยนะคะที่
เจ้า
ช่วยถ่ายทอดวิชาการทำขนมศิลาอ่อนในวันนี้วันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
เจ้า เจ้า
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยเจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแต๊แต๊เจ้า
เจ้า เอาอุ้ยก็ดีใจตรงที่ อ่าหนูหนูน้องๆยัง อยากทำขนมขนมไทยอยู่ยังบ่ลืมเนาะแล้วก็ยังมีของเล่นของเล่นพื้นบ้านให้น้องๆได้ดูนะเจ้าแล้วเผื่อวันหลังอุ้ยจะไปดูน้องๆที่ที่ทำขนมที่อื่นตัวนะเจ้า
ค่ะ ได้
เจ้า
ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะคะ มีขนมไทยอยากจะมาแนะนำพวกเราสองคนแบบนี้แล้วก็ก็สามารถเขียนจดหมายหรือส่งอีเมลมาได้ ตามหัวข้อขนมไทยบ้านฉัน ตามที่อยู่นี้ได้เลยค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับทางรายการติดต่อมาได้เลยที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยไทย พี บี เอส หนึ่งสี่ห้า ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือทางอีเมลขนมไทย แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และชมรายการย้อนหลังพร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ขนมไทยและทาง เฟซบุ๊ก ของเรานะครับชื่อว่า Khanomthai Thaipbs ครับ
อย่าลืมติดตามชมกิจกรรมเรียนรู้อย่างสนุกสนานและร่วมกันอนุรักษ์ขนมไทยในรายการขนมไทยอะไรเอ่
ขนมไทยอะไรเอ่ ย
ย วันนี้พวกเราไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
พี่เพคะแต่เราสองคนเนี่ยยังไม่กลับนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อนๆเขาบอกว่ามีพิพิธภัณฑ์เล่นได้ด้วย เดี๋ยวพวกเราต้องไปเดินกันแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยค่ะ
ช่วยพาไปด้วยนะ
ไม่เดินอย่างเดียวค่ะเล่นด้วยนะ
ได้ค่ะ
ถ้างั้นเราช่วยคุณยายเก็บของกันดีกว่า
ได้ได้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในข้างในเนี่ยจะมี
อันนี้ยันทีมงานเก็บไว้
ของเล่นอะไรที่เราไม่รู้จักบ้าง งั้นน้องเปิ้ลจะเล่นทุกอย่างเลยค่ะในพิพิธภัณฑ์
ดีเลยค่ะเดี๋ยวพี่เฟรนจะช่วยเล่นด้วยเหมือนกัน
โห ของเล่นเต็มไปหมดเลยอะ
ใช่ค่ะอุ้ยอันนั้นก็น่าเล่นนะน้องปั้น
ต่อสู้กัน